เดี๋ยวผมจะเปิดเมืองสตุตการ์ดนะครับ ให้เรามาที่ รถเข็นสีขาวเนาะ เมืองนี้นะครับสตุตการ์ดจากนั้นกดซื้อครับ ราคา 35,000 แล้วมาที่พ่วง กดซื้อพ่วงนะครับ ผมจะซื้อพ่วงนี้นะ กดปรับแต่งนะครับปุ่มสีขาว ตรงนี้เป็น 5x3 แล้วก็ สีเนี่ยตามใจชอบนะครับ 38,000 กดปุ่มสีแดงเลือกเมืองสตุตการ์ดนะครับ เราลงทุนไปประมาณเกือบ 80,000 แต่ที่ขีด2ขีด แต่ที่พ่วงนะครับ เลือกพ่วงคันที่เราจะลากนะครับ กดปุ่มสีแดง กดขีด2ขีดนะครับ กดปุ่มสีแดง รับงานผ่านพ่วงนะครับ งานเนี่ยมันจะมี 30,000 อัพด้วยนะ อันนี้ 28,000 นะครับ 25,000 นะครับ เมืองนี้ก็น่าไปนะ เล็กนะครับ LECH นะครับ 27,000 มันมี 30,000 อัพด้วยแหละ หาดีๆนะครับ 29,000 แล้วก็ไปมิวนิกเนี่ยก็น่าสนใจนะ เพราะว่าทางมันใกล้นะครับ ได้ 20,000 อัพด้วย ถ้าใครเจอมิวนิก 20,000 อัพเนี่ยแนะนำให้รับนะครับ ผมจะรับงานนี้แล้วกัน 20,000 อัพนะครับ ถ้าให้ดีก็แนะนำเอา 30,000 อัพไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงมิวนิกแล้วนะครับ วิธีการทำงานแบบนี้ผมแนะนำให้เปิดโฆษณานะ เปิดเน็ตเล่นนะครับ ตอนช่วงท้ายๆก็ได้ พอใกล้จะถึงเราก็มาเปิดเน็ตเล่น แนะนำให้กดข้ามการจอดนะครับปุ่มสีแดง เราจะได้เงินอยู่ 16,000 นะครับแต่ว่าให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับเพื่อดูโฆษณา รับโบนัส 20 นะครับเปอร์เซ็นต์ ผมจะได้มาทั้งหมด 24,000 นะครับจาก งาน 20,000 นะผมได้ 24,000 แล้วก็กดปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับใครจะรับงานจาก มิวนิกไปสตุตการ์ดก็ได้นะเนี่ยราคา 22,000 นะครับ หรือใครจะไปเริ่มที่สตุตการ์ดเหมือนเดิมก็ได้ ให้เราแตะมาที่กาลาดนะครับ จากนั้นเลือกสตุตการ์ดกดปุ่มสีแดง ถ้าเราวาร์ปแบบนี้มันก็จะบั๊กนิดนึงนะครับ มันวาร์ปพร้อมพ่วงเนาะ ใครที่บั๊กแบบนี้เนาะกดขีด2ขีดนะครับ กด ส่ง หางไปที่ กระดาษของเรานะปุ่มสีดำที่อยู่มุมล่างซ้ายนะครับกดไป แล้วเรากดที่พ่วงนะครับ เลือกพ่วงที่เราอยากจะขับกดปุ่มสีแดง กดปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับหางานนี่ งาน 30,000 ก็มานะ 26,000 22,000 26,000